กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะ คุณผู้ชมคะเรายังคงเกาะติดการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่สองหรือไฮด้าสองที่มีการอบรมกันที่โรงแรมชาเทรียมริเวอร์ไซด์นะคะมีการให้ความรู้กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอะค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีคำแนะนำวิธีการป้องกันโรคอัลไซเมอร์และพาร์กินสันสืบเนื่องจากสองโรคนี้ยังไม่มียารักษาให้หายขาดได้ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ เกาะติดการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้ารุ่นที่สองณโรงแรมชาเทรียมริเวอร์ไซด์ยังคงมุ่งเน้นการให้ความรู้ดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถนำไปปฏิบัติและดูแลสุขภาพของตนเองรวมถึงบุคคลในครอบครัวให้แข็งแรงปลอดภัยและลดการใช้ยาค่ะ ช่วงบรรยายวิชาการแพทย์หญิงจิตประภาพงษ์มรกตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรศาสตร์ระบบประสาทโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณได้กล่าวในหัวข้อภัยเงียบโรคหลอดเลือดในสมองว่านี่ถือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโซนเอเชียมีปัญหาโรคหลอดเลือดสมองจำนวนมากพบว่าประชากรไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพศชายเป็นโรคหลอดเลือดมากขึ้นอายุเฉลี่ยที่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ปีและมีอัตราการเสียชีวิตมากขึ้นเช่นกันค่ะ สโตรกนั้นมีหลายแบบเช่นหลอดเลือดตีบมีไขมันอุดตันในเส้นเลือดหลอดเลือดแตกซึ่งก็ถือว่าอันตรายมากและมีอัตราการตายที่สูงหลอดเลือดโป่งพองหลอดเลือดฉีกขาดที่คอหลอดเลือดผิดปกติปัจจัยเสี่ยงที่เกิดจากการสะสมของไขมันที่อุดตันในหลอดเลือดส่งผลทำให้สมองไม่ได้รับเลือดนี่ถือเป็นภัยเงียบที่ก่อให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองดังนั้นจึงต้องให้การช่วยเหลือกันอย่างเร่งด่วนเพื่อไม่ให้เซลล์สมองได้รับผลกระทบ แพทย์หญิงจิตประภาได้บอกต่อด้วยนะคะว่าอาการบ่งชี้ของสโตรกนั้นเป็นอาการที่เกิดขึ้นแบบเฉียบพลันนั่นคือปากเบี้ยวมักจะเกิดขึ้นที่บริเวณมุมปากแขนขาอ่อนแรงเดินเซพูดไม่ชัดตามองไม่เห็นเห็นภาพซ้อนปวดศีรษะมากเวียนศีรษะถ้าหากมีอาการดังกล่าวให้รีบโทรหนึ่งหกหกเก้าทันทีและรีบไปโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาให้เร็วที่สุดเนื่องจากการรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดในสมองถ้าหากมีการรักษาช้าทุกๆหนึ่งนาทีผู้ป่วยจะสูญเสียเซลล์สมอง หนึ่งล้านเก้าแสนเซลล์โดยแพทย์จะให้ยาสลายลิ่มเลือดและใส่สายสวนขยายหลอดเลือดภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ส่วนวิธีการตรวจวินิจฉัยนั้นแพทย์จะใช้วิธีการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสมองเพื่อหาสาเหตุของการเกิดสโตรกอย่างแท้จริงรวมถึงการตรวจหัวใจเช่นมีลิ่มเลือดในหัวใจการเต้นของหัวใจร่วมด้วยเพื่อที่จะวางแนวทางและการใช้ยาที่ถูกต้องต่อไป นอกจากนี้ผู้ป่วยที่มีภาวะหลอดเลือดในสมองแตกเป็นภาวะที่มีความรุนแรงและอัตราการตายสูง อาการบ่งชี้คือปวดศีรษะรุนแรง อาเจียนรุนแรง เห็นภาพซ้อน แขนขาอ่อนแรง ต้องได้รับการวินิจฉัยและการรักษาอย่างรวดเร็ว รวมถึงโรคหลอดเลือดแดงโป่งพองที่อาจทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดแตกได้ เกิดจากความดันในร่างกายที่สูงเกินกว่าปกติผู้ป่วยต้องหมั่นตรวจวัดความดันเพื่อตรวจเช็คว่าร่างกายมีความดันปกติหรือไม่ และยังมีปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะก่อให้เกิดโรค เช่น อายุมากขึ้น ความดันสูง พันธุกรรม สูบบุหรี่ และดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีคำแนะนำถึงวิธีช่วยทำให้ห่างไกลจากสโตรกนะคะ ว่าควรจะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่นผัก ผลไม้ ปลา ถั่วออกกำลังกาย เช่น แอโรบิก นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง และตรวจสุขภาพ โดยวิธีการตรวจเช็คเลือด และตรวจความดัน รวมถึงเลิกสูบบุหรี่ และไม่ดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ปัจจุบันโรงพยาบาลศิริราชได้ใช้รถโมบายที่มีเครื่อง ซี ที สแกนสมองภายในรถ เพื่อให้การช่วยเหลือผู้ป่วยสโตรกอย่างเร่งด่วน โดยภายในรถจะมีอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัย มีหมอและพยาบาลคอยประเมินอาการคนไข้ ซึ่งถือเป็นการช่วยย่นระยะเวลาการให้ยาสลายลิ่มเลือดกับผู้ป่วย เป็นการดูแลที่เข้าถึงผู้ป่วยสโตรกมากขึ้น ก่อนจะนำผู้ป่วยส่งเข้ารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลสำหรับวิธีการฟื้นฟูสมองของผู้ป่วยสโตรกนั้น จะใช้วิธีการรักษาด้วยยา และใช้วิธีกายภาพบำบัดค่ะ นายแพทย์เขตชัยเสือวรรณศรี แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยาโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้กล่าวบรรยายในหัวข้อ ความจำเสื่อมและพาร์กินสัน ว่าอัลไซเมอร์คือโรคหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมอาการเริ่มแรกที่สำคัญของผู้ป่วยอัลไซเมอร์ นั่นคือการสูญเสียความจำระยะสั้น สาเหตุเกิดจากโปรตีนชนิดหนึ่งที่เรียกกันว่าเบต้าอะไมลอยด์ชนิดไม่ละลายน้ำ ซึ่งเวลาไปจับกับเซลล์สมอง จะส่งผลทำให้เซลล์สมองเสื่อมและฝ่อลง รวมถึงทำให้การสื่อสารระหว่างเซลล์สมองเสียหายจากการลดลงของสารที่มีชื่อว่าอะซิทิลโคลีน ซึ่งถือเป็นสารสื่อประสาทที่ส่งผลโดยตรงกับความทรงจำค่ะ นอกจากโรคอัลไซเมอร์ที่เกิดจากการเสื่อมของสมองและระบบประสาทแล้ว ก็ยังมีโรคพาร์กินสันที่เราพบได้บ่อย แต่ปัจจุบันก็ยังไม่มีวิธีการรักษาให้หายขาดเช่นเดียวกัน สถิติผู้ป่วยโรคพาร์กินสันทั่วโลกจะมีประมาณร้อยละหนึ่งในผู้ที่อายุเกิน หกสิบห้า ปี สำหรับประเทศไทยของเราก็มีการเก็บรวบรวมสถิติการเกิดโรคจากสภากาชาดไทย พบว่าอุบัติการณ์การเกิดโรคพาร์กินสันอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า คนต่อประชากร หนึ่งแสน คนค่ะพบมากในประชากรแถบภาคกลางของประเทศ คนไทยในสมัยโบราณรู้จักโรคพาร์กินสันกันมานานแล้วในนามของโรคสันนิบาตลูกนก อาการที่พบบ่อยในผู้ป่วยโรคพาร์กินสันได้แก่การเคลื่อนไหวช้าอาการสั่นของส่วนต่างๆของร่างกายในท่าพักแต่ดีขึ้นเมื่อมีการเคลื่อนไหวและอาการเกร็งไม่แกว่งแขนตัวแข็งเกร็งพูดเสียงเบาและช้าลงเขียนหนังสือตัวเล็กลงกว่าเดิมอาจมีการได้กลิ่นลดลงท้องผูกความผิดปกติทางด้านอารมณ์เช่นย้ำคิดย้ำทำอาการซึมเศร้าวิตกกังวลหรือร้องตะโกนขยับแขนขาอย่างรุนแรงในขณะหลับ ดังนั้นการวินิจฉัยผู้ป่วยที่เป็นโรคพาร์กินสันแพทย์ใช้วิธีการซักถามประวัติและการตรวจร่างกายการตรวจทางห้องปฏิบัติการการถ่ายภาพเอ็กซเรย์สมองด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าการตรวจการทำงานของสมองที่เรียกกันว่า Functional เอ็ม อาร์ ไอ เช่น F-Dopa พี อี ที Scan ซึ่งเป็นการตรวจวัดความผิดปกติของสารโดพามีนในสมองของผู้ป่วยโรคพาร์กินสันแต่ก็ถือว่ามีราคาแพงนะคะวิธีการดูแลผู้ป่วยโรคพาร์กินสันเป็นการรักษาด้วยการใช้ยาแต่ว่าบางรายแพทย์อาจใช้การผ่าตัดฝังตัวกระตุ้นการให้สารโดพามีนอย่างต่อเนื่องทางลำไส้เล็กปัจจุบันการรักษาโรคพาร์กินสันนั้นเป็นการประคับประคองอาการไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้อย่างที่เรียนให้ทราบค่ะนอกจากนี้คุณหมอก็แนะนำถึงวิธีการป้องกันโรคอัลไซเมอร์และพาร์กินสันด้วยย้ำเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับพักผ่อนที่ดีอย่างน้อยเจ็ดชั่วโมงไม่เกินเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาการดื่มน้ำอย่างน้อย สองจุดห้า ลิตรต่อวันที่จะช่วยทำให้ระบบเลือดในร่างกายหมุนเวียนได้ดีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นเต้นแอโรบิกแอโรบิกโยคะและการเชื่อมความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านค่ะ คุณผู้ชมคะเรายังมีวิธีการในการดูแลสุขภาพตามศาสตร์องค์รวมที่เราได้รับจากการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่สองหรือ ไฮด้า สอง มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ต้องห้ามพลาดค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ